วันนี้มีใครถูกลอตเตอรี่หรือว่าถูกหวยกันบ้างคะบ้านนี้ถูกแหละ ที่มาของการซื้อครั้งนี้คือฝันแหละ เราก็เลยเดี๋ยวซื้อผ่านแอปเป๋าตังเพราะว่ามัน 80 บาทไง แล้วในขณะที่กำลังปัดๆอยู่อะ น้องปุณก็แบบอยากได้เลข 92 อยากได้แบบเลข0ข้างหน้าด้วย ก็เลยอ่ะซื้อให้เขาอีกใบหนึ่ง แล้วเขาก็แบบถ้าถูกอะขอได้ไหม แล้วปรากฏทุกคนมันถูกจริงๆ เป็นครั้งแรกนะคะที่แบบซื้อผ่านแอปเป๋าตังแล้วถูก แล้วเหมือนจะเป็น 3 ตัวท้ายครั้งแรกด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามารีวิวการขึ้นเงินผ่านแอปเป๋าตังกันค่ะ ด้วย 6 สเต็ปง่ายๆเลย จริงๆตั้งใจแคปหน้าจอนะ แต่มันขึ้นจอดำอ่ะเดี๋ยวยืมภาพจากเว็บกรุงไทยค่ะ 1 กดขึ้นรางวัล 2 เลือกวิธีรับเงิน เขาจะมี 3 ช้อยนะคะ คือกรุงไทย รับด้วยตัวเอง แล้วก็ G Wallet กดถัดไปแล้วก็เข้าสู่ขั้นตอนที่ 3 ก็กรอกที่อยู่ตามบัตรประชาชน 4 เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะคะ ตรวจสอบแล้วก็ยืนยันได้ ต่อมาขั้นตอนที่ 5 ใส่พินแอปเป๋าตังนะคะ เพื่อเป็นการยืนยันตัวเองเนาะ แล้วก็จะได้หน้าสรุปแบบนี้ออกมาค่ะอ่ะแอบเอาของจริงให้ดูนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือรอเงินเข้าซึ่งไม่เกิน 5 นาที แล้วก็เดินไปกดมาเลยค่ะนะดู react เด็กตื่นเต้นนะคะ คือเขาก็ไม่ได้เก็ตหรอกว่ามันคืออะไร รู้แต่ว่าได้รางวัลมาละ แต่แม่เมย์ก็สอนนะคะว่าจริงๆแล้วการหาเงินเนี่ยควรจะเกิดจากการทำงานแล้วก็ได้เงินเนาะ อันนี้เหมือนแบบใช้ความโชคดีจริงๆ เราถึงจะได้ มันไม่ใช่ว่าเราจะได้ทุกครั้ง พอได้เงินปุ๊บก็วิ่งขึ้นมาหยอดกระปุกอันนี้ทันทีค่ะ
กระปุกออมสินอันนี้ก็เลิศจริงนะแบบเห็นแล้วก็อยากฝากตังค์ตลอดอะ